สวัสดีจ้าพี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน มื้อนี้ใส่แรงงานยาย ใส่แรงงานผู้เฒ่าจักหน่อย เออ ปวดเอ็นข้อพี่น้องปวดหัวปวดข้อให้ยายเราบีบ เบิ่งเราเห็นหัวน้องบีเพิ่น ฟูหมดแล้ว ให้ยายเราบีบให้ ผู้อื่นบีบก็บ่มีแฮง ทั้งหนักขี้กระเดียม มันมีอะไรเฮ็ด
โอ้ยบ่แห้ง
<laughs> บีบพอให้มัน บ่หนักกับกับบ่ปวดปานใดนี่ล่ะพี่น้อง มันปวดมันแยงสิก็บ่ได้ปวดไปหมดนำหัว ใส่แรงงานผู้เฒ่า ปวดเราเฮ็ดให้ กด กดไล่เส้น โอ้โทรศัพท์สิหลุดมือโทรศัพท์สิหลุดมือ มึงเราเฮ็ด อ้า
อืม
อ้า
โอ้ย เมื่อย
มันปวดนี่ของเราก็บีบนำหัวบีบนำกะงอนนำหลังให้ ยายเราบีบให้นะพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝาก พากัน บีบ ให้เราบีบให้เพื่อผ่อนคลายยามมื้อแลง
เนี่ยได้ฝ่ายเพิ่นเอาอันนี้เต็งจังซี่เฮ็ดจังไดเพิ่นจังนั่น
เนาะ แล้วเจ้าแห้งเด้
อืม
แล้วเน็กเอา เน็กบีบ
หนักกว่าสั่น
มันตึงไหมพี่น้องตึงแล้วมันเฮ็ดให้ปวด ปวดกระงอนปวดข้อปวดหัวใส่กัน อ้าเก็บเก็บเก็บ โอ๊ย
โอ้ยบีกูเมื่อย
เก็บ <laughs> พอแล้ว นะ ไป เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องบรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง กะ แดดออกอันนี้จักหน่อยแดดแดดยามมื้อแลงแต่ว่าฝนตกรินอยู่หมดมื้อ เทิงฝนเทิง ครึ้มมาละอยู่หมดมื้อเพิ่งจะมีแดดมาช่วงค่ำ
บ่แห้งเนาะ มันก็บีบ
น้องบีก็เก็บบรรยากาศมาฝาก
บ่จักบ่แม่บ่แม่นหมอเองมันก็ อันบ่ได้
มามึงหมอนวดประจำตัว
บีบไปบ่เป็น
เนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำพี่น้องสำหรับมื้อนี้เนาะ
ไปบีบเอ้ยไปอั่น
พอดีกินข้าวแลงเสร็จแล้วเนาะน้องบีแห่งปวดเอ็นคอ
นั่นน่ะโทรศัพท์ให้เอ้ยโทรทัศน์ให้แหน่
อุ๊ยเตียฟ้าฮ้องมันสิบ่ได้ยิน พอดีตาเราบ่อยู่ตาเราไปวัดเขาเจ้าแบบว่า ไอ้ตั้งตั้งกองบวชแม่พี่น้องกองบวชเข้าพรรษาเข้าพรรษาน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้าเนาะแต่เราก็สิได้แบบว่าถวายธูปถวายเทียนเพิ่นจั่งซี้แหมเข้าพรรษาถวายเทียนให้หลวงพ่อให้หลวงปู่ ผู้ใดมีปัจจัยก็ใส่ลงไปผู้ใดที่บ่อยาก เป็นปัจจัยก็จะมีเทียนมีธูปแล้วก็มีไอ้ อิหยังพวกนมพวกขนมโอวัลดอกโอวัลตินจั่งซี้แล้วก็สิเป็นพวกไฟฟ้าหลอดไฟแหมพี่น้อง เนาะเขาเจ้าแบบว่าตาม ตามคำเว้าเพิ่นก็สิว่า ให้เจริญรุ่งเรืองคือจั่งเราถวายหลอดไฟจั่งซี้เนาะ ก็จะน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบห้าบ่เข้าพรรษาแต่ว่ามื้อนี้มื้ออื่น ก็สิเป็นบุญบวชบุญบวชเพิ่นแบบว่า ไทบ้านบวชให้จั่งซี้นะพี่น้องแบบเพิ่นบ่มีเงินบ่มีหยังก็เราบ่ได้แห่บ่บ่ได้หยังแหมพี่น้องข้าวแกงหม้อแกงให้ไทบ้านบวชให้ เก็บกันคนละห้าสิบคนละร้อยไปจั่งซี้เนาะ ช่วยกัน เพราะว่าให้มีคนบวชเข้าพรรษาน่ะนะจำพรรษานะพี่น้อง อาจสิเป็นมื้ออื่นมื้อบวชเนาะ ตาเราบ่อยู่คันน้องบีสิเปิดโทรทัศน์ให้ยายย้านเราแบบว่าเราบ่ได้ยิน ส่วนน้องบีสิได้ออกมาอีกทีหนึ่งก็สิมืดแล้วเนาะ ไปเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องขอบพระคุณพี่น้องและที่ติดตามน้องบีพาอ้วนฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็นำลาไปก่อนกะกราบสวัสดีพี่น้องจ้า ไปก่อน